นักปั่นนะครับวันนี้วงเล็กนะครับเส้นทาง 17 กิโลเมตรนะครับ 17 กิโลเมตรสำหรับขวัญใจชัยโบกมือด้วยครับแม่ใครโบกมืองวดนี้ขอให้เจอเต็มๆนะครับแม่ บรรดานักปั่นเราจะไปร่วมพิธีเปิดครับอ้าววันนี้พี่อ้ำมาแล้วติดตามชมได้เลยครับข่าวกีฬาทุกช่องทางครับวันนี้ ประธานกระทำพิธีเปิดกลวยดอกไม้ พร้อมกล่าว
ทรงพระราชทานถ้วยรางวัล ในการจัดการแข่งขัน จักรยานเสือภูเขาทางเรียบ Thailand Open 2024 และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัทวะอันตรายใดๆ
เรียนท่านนทีมนติวัฒน์ผู้ถาม คณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ 3 ในวันนี้ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนี้นักกีฬาจะได้สัมผัสกับท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามและอากาศที่บริสุทธิ์ตลอดเส้นทาง
แห่งประเทศไทย ท่านพันเอกสุนทรสำริดสุทธิ ที่ปรึกษาสมาคม กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ในครั้งนี้นะครับ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันและ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 20 ขันจักรยานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ โจโป
ทรงปั่นจักรยานครับที่บริเวณบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับด้วยความปลาบปลื้มปิติยินดีสำหรับปวงเหล่าพระสงฆ์นิกรครับที่สมาคมได้รับตั้งแต่วินาทีแรกที่มาเยือนจังหวัดชัยนาท กรอบเสื้อสนามแรกที่กำแพงที่พิจิตรครับบึงสีไฟสนามที่ผ่านมาเป็นจังหวัดกำแพงเพชรครับอุทยานแห่งชาติครับ ที่วันนี้ท่านกรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด Thailand Open 2024 ตำรวจภูธร ที่ทำการปกครองจังหวัด สำนักงาน สำนักงานประชาคงไม่มีอะไรมากกว่ากำลังใจด้วยเสียงปรบมือดังๆขอบคุณครับทุกหน่วยงานครับ วันนี้ชาวจังหวัดชัยนาท ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอช็อตหนึ่งนะครับ
ปั่นดีๆนะครับนะไม่
ไก่จับนิดนึงก็ได้ครับจับนิดนึงก็ได้ครับได้บรรยากาศครับ
มองนะกำลัง
ได้
เลือกอยู่ ได้นะ
ขออนุญาตนะครับ